สวัสดีค่ะกับช่องเมษา Family วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับนี่เลยค่ะ เพื่อนๆทั้งสองคนนะคะ นี่คนแรกชื่อว่าแชร์นะคะ คนตึง ไงวัยรุ่น คนตึง คนเลวนะ แชทอีอีแต่งตัวไม่เป็นแต่งตัวไม่เป็นจริงๆนะคะ ดูจากรูปร่างของเขาแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาปล้นบ้าน อี พี สอง เย้ และวันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะคะ เรามาตั้งสองคนที่มาช่วยกันปล้นบ้าน โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาบอกกันเลยค่ะ โอเค ทุกคนเตรียมอุปกรณ์ เตรียมอุปกรณ์เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไป อืม เราต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปปล้นบ้านคนอื่นนะคะ อย่างแรกเนี่ยเราก็ต้องนี่ นี่ค่ะ และก็ระเบิดนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะโอเคค่ะ แป๊บนะคะทุกคน ถ้าพร้อมแล้ว ไป บ้านแรกที่เราจะไปปล้นนะคะ ก็บ้านหลังนี้นะคะ อือหือ เข้าไปได้แบบง่ายดาย แต่เราเข้าไปไม่ได้ เราก็ต้องเข้าไปคนสุดท้ายด้วย อืม โอเค เข้ามาแบบไม่หลุด จุ๊บ โอเค ทุกคนเราปล้นได้แล้วนะ เป็นกำลังใจให้ด้วย ปะ นี้ โอเคทุกคน หนีหนีหนี โอ้ เราจะซวยไหมเนี่ย เอ้ย ออกไม่ได้อะ ออกไม่ได้ทุกคน มาดูกันว่าออกได้ไหมเออออกได้แล้ว ป่ะ เดี๋ยวเราไปดูบ้านหลังต่อไปดีกว่า เราได้เงินมาแล้วนะ ไปหลังต่อไปตรงนู้นค่ะ ไปกันเลย อันนี้ไม่ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ บ้านเรานะ เออ ไม่เกี่ยว มานี่ อืม เดี๋ยวเราบอกให้เพื่อนตามมาก่อน ตามมา โอเค ไม่ต้องปล้นบ้านนี้นะจ๊ะ บ้านนี้มีคนจองแล้วค่ะ วิหลังนี้มีคนอยู่ด้วยอ่ะ ไปไปไปทางสะดวก ทางสะดวกจริงๆ เขายืนอยู่หน้าบ้านอ่ะ อืม อ้าวไม่ล็อกด้วย สวยดิ ไม่ล็อกด้วยอ่ะ เออ สวย ก็เปิดประตูเซฟก่อนเลยค่ะ อืม เออ เป็นคนที่แบบ เออ ยังไงอ่ะ หนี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 ทุกคนหนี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 ขอเสียงรบกวนด้วยนะคะ ขอโทษนะคะ หนีทุกคนหนี โอเค โอเค ทุกคนเราหนีแล้วเร็วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปหาที่อื่นต่อนะคะ เราก็ต้องขี่รถไปนะคะ โอเคค่ะ ก็จะขี่ โอ้ย บ้านนี้บ้านเรา เออ ปนปนไปเถอะทุกคน ไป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 เอ้า ประตูไม่เปิด เปิดแล้ว เออใจ โอเค เปิดแล้วทุกไป ก็ทำเสร็จแล้ววะไซเสร็จแล้ววะไซเปิดประตูไว้อย่างเงี้ยก็เสร็จแล้ววะไซเฮ้ย เอาเงินไปแบบง่ายๆ จ้าสุดยอด อยากได้เลขเด็ด โอเคซันต้าเราเดินไป โอเคทุกคน ไปไปไป ไปต่อทุกคน เออ เราไปต่อดีเรารออะไร อืม มีแต่หลังโดนปล้นอ่ะ เออ อ้าว หลังนี้ยังไม่ปล้นนี่นา ขายกาแฟอีน แชร์ตัวตึง เอาเข้าไปไม่ได้ด้วยทุกคน เปิดสิ เออ ได้แล้วเราก็พร้อมเอาของมาปล้นเลย รออะไรล่ะ ไปปล้นดี รออะไร อ้าว มีคนแบนเราออกอะ เอิ่ม ทำไมใจร้ายกับเราอย่างนี้ ใจร้ายมาก ปล้นเราด้วย ใจร้ายด้วย ใจร้ายอ่ะ ใจร้าย ใจร้าย เย่โอเคค่ะ ไปค่ะ เขาจะพาเราไปไหนต่อ อ้าว แล้วเพื่อนเราอีกคนนึงแชทล่ะหายไปไหนเนี่ย ไปทุกคน เดี๋ยวเราไปต่อกันเลย เอ้า เขาหายไปแล้วอะ วาไปที่ไหนอะ อ่ะ นี่ไงเขาอยู่นี่นะคะทุกคน ปาบอกเขาเลยค่ะ โอเคค่ะ ไปบ้านหก ได้ บ้าน บ้านสิบหก เออ บ้านหลังที่สิบหก โอเคค่ะ หลังนี้แหละ เสร็จแล้วนะคะ รออะไรนะ เข้าไปก่อนเลย เอาแล้วตู้เซฟอยู่ไหนล่ะทุกคน นี่แหละหลังนี้แหละที่เราไม่รู้ตอนนั้น อะไรหรอ บ้านหลังสุดท้ายแล้วนะ ที่เราจะ ปล้นแล้วนะ อะไรของเขาไม่รู้นะคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ป้าป้าป้า อืม ตู้เซฟอยู่ทางนู้นหรือเปล่าคะ นี่แหละหลังนี้แหละ หลังนี้ตู้เซฟหายากมากทุกคน หาไม่ได้ เอ้า อยู่ข้างบนเหรอ เฮ้ย เอ้า เฮ้ย เราไม่รู้เลยนะนี่ <laughs> ไม่รู้จริงๆค่ะ อ้าว แล้วทำไมเพื่อนรู้อ่ะ อ้าว ขึ้นยังไงก็ขึ้นไม่ได้ อ้าว ขึ้นยังไงอะ เออ เพื่อนขึ้นยังไงอะทุกคน เอ้า ไม่ขึ้นไม่ได้ ต้องรับหน้าที่ให้เพื่อนปล้นแล้วนะ อืม โอเคค่ะ เพื่อนได้ปล้นไปเร็วๆ อุ้ย นั่นไงตู้เซฟอยู่ข้างในนั่น อืม เอาผมแล้ว ไปไปหนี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  กลับบ้านแชร์ ไปทุกคน ว่าไปที่บ้านแชร์นะคะ โอเคค่ะ มาปิดคลิปกันนะคะ มา ปิดคลิป เออ มา มา มาปิดคลิป เออ <laughs> เขาก็ไม่รู้จะทำอะไรนะ มันลอยอยู่ เออ มาค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อ้าว ฉันล่ะ โอเค ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมมาอีกนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ